ขึ้นไปบนเขาได้เลยครับ มีหมอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสได้เห็นหมอก
โอ้นี่คือทะเลหมอกที่อยู่ ในจังหวัดสงขลานะครับ
แต่ขึ้นง่ายครับขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงเลยที่ฐาน
ขึ้นทางไหนครับพี่โต
ทางเจดีสแตนเลส
เจดีสแตนเลส
เข้าทางหลังมอ แล้วก็มันจะมีถนนขึ้นไป บนฐาน
หมายหมายความว่าผมผมขับไปถนนบุรการ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงขึ้นไปเรื่อย
ขึ้นไปผ่านไทย พี บี เอส
ๆผ่านไทย พี บี เอส
ซ้ายมือจะมีสามแยกเราจะขึ้นไปเลย
ครับ แล้วแล้วเราต้องขออนุญาตใครไหมครับสถานที่ที่จะไปถ่ายตรงนี้ มี
ส่วนใหญ่ถ้าขึ้นไปถ่ายรูปก็ไม่ว่า
ไม่มีอะไรนะครับ
ถ้าขึ้นไประวังครับผมไม่อะไร
ครับผม โอเคครับ รูปนี้ เป็นนกอะไรครับพี่โต
พยางครับ
นกกระยาง รูปนี้ผมว่าหาหาดูยากนะครับหาถ่ายยากด้วย อันนี้ไปถ่ายจากไหนมาครับ
อันนี้ผมไปถ่ายที่นคร
ที่นคร
ใช่ครับไปกับเพื่อนไปถ่ายที่นคร
อืม
มันมีนกกระยางเยอะก็เลยไปลงทุนขับรถไปถ่ายที่นู่นเลย
ครับ แล้วแล้วแม่แล้วแม่นกกระยางเขาไม่ว่าครับไปถ่ายไหมครับ
ไม่ว่าเขาบอกก่อนครับ
บอกเขาก่อนขออนุญาตนะครับ
บอกว่า ถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ แต่ว่า นกนกกระยางก็ อยากออกสื่อเหมือนกันนะครับ รูปนี้มีเทคนิคยังไงบ้างครับใช้เลนส์อะไร
อันนี้ใช้เลนส์ห้าร้อยเลนส์ fix ก็เลยครับเป็นเลนส์ tele อย่างเดียวนะครับเราเข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้มันจะบินหนี
อ๋อครับ
แม่มันจะไม่อยู่
เป็นเลนส์ tele หมายความว่าเป็น
ใช่ครับต้องใช้เลนส์ tele ระยะไกล
เป็นซูมระยะไกล นะครับ
ๆใช่ครับ
ไกลแค่ไหนไกลระยะขนาดไหน
ห้าร้อยมิลก็
ห้าร้อยเมตร
ผมว่าผมไม่ถูกแต่ว่า ระยะมันไกลอะประมาณร้อยเมตรได้ ครับประมาณนั้น
ประมาณร้อยเมตร
แล้วนี่มันสูงไหมมันอยู่มันสูง
ไม่ถูกครับมันอยู่ไม่ถูก นกกระยางมันทำรังไม่ถูก
รูปถัดไปนะครับ
เอ๊ะต้องตั้งตั้งตั้งกล้องมันต้องแบบขาอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องตั้งครับ
เอาก็ยึดมือถ่ายธรรมดา
ใช่ครับ ใช้ถ่ายธรรมดาได้เลย
แล้วแล้วนกนี้ทำทำรังแถวไหนครับ
อันนี้เป็นการถ่าย
อ๋อไม่ใช่นะครับ
portrait ก็เรียก portrait ถ่ายคน
อันนี้ ถ่าย portrait นะครับ
ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกครับแต่ว่าอันนี้อาศัยว่าต้องถ่ายน้องเขาแล้วมันยาวครับก็เลยมีโอกาสได้ถ่าย ก็เป็นการ ใช้เลนส์ tele นะครับสังเกตข้างหลังมันจะเป็นเบลอเบลอเหมือนละลายเราใช้เลนส์ tele ซูมไกลๆมันก็จะได้แบบนี้ครับ
อันนี้เป็นลักษณะการถ่าย portrait นะครับ โดยใช้เลนส์ tele แล้วการถ่าย portrait นี้ ปกติก็ใช้เลนส์อะไรครับ นอกจาก tele
ก็เลยห้าสิบมมก็ได้ขึ้นขึ้นไปได้เลย
เรียกเลนส์ fix ใช่ไหมฮะ
ไป เป็นปีห้าสิบแบบนี้ก็ถ่ายไปได้เลยใช้ได้เลย
เขียนว่าเลนส์ fix ห้าสิบแปดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเหมาะสำหรับถ่าย
ใช่ครับห้าสิบแปดสิบห้า
tele
ร้อยร้อยสามห้า
ครับผม แล้วมีมีเทคนิคพิเศษไหมครับ ที่ทำให้ข้างหลังเบลอแบบ อย่างเงี้ยครับ
ข้างหลังเบลอร์ก็เราเปิดรูรับแสงให้กว้าง
ดูรับแสงกว้างแล้วหลังจะเบลอนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ระยะแบบกับข้างหลังต้องไกลกันหน่อย
หมายหมายความว่าผมยืนคือ background กับแบบจะอยู่ห่างกัน
ใช่ครับ
แล้วเราจะได้ข้างหลังเบลอๆแสดงว่าผมไม่ต้องใช้
ใช่เราได้ข้างหลัง
F กว้างมากก็ได้ แต่ถ้าผมใช้เทคนิคนี้
ได้ ใช้กว้างมาก็ได้แต่ว่าความเบลอมันจะไม่เหมือนกันใช้กว้างความเบลอก็จะสวยกว่า
อ๋อครับ
F แคบ
ครับผม อ๋อนี่เป็นความรู้นะครับ ใครที่ถ่าย portrait นะครับ